หลายคนมักจะมองบุคคลที่ผลลัพธ์ครับและความสำเร็จของนักเตะก่อนเสมอแต่ก็ลืมไปว่ารากฐานในระบบเยาวชนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในวงการลูกหนังฟุตบอลรายการเยาวชนเป็นอีกหนึ่งสิ่งเลยครับผมที่มองข้ามไปไม่ได้เพราะว่ารายการเหล่านี้แหละครับเปรียบเสมือนเวทีให้กับแข้งดาวรุ่งพรสวรรค์สูงมาวาดลวดลายโชว์ผลงานและก็เติบโตไปเป็นนักเตะระดับตัวท็อปไปเป็นซุปเปอร์สตาร์ของวงการต่อไปวันนี้ขอบสนามของเราจะพาไปรู้จักห้าตัวท็อปแจ้งเกิดโด่งดังมาจากฟุตบอลรายการเยาวชนจะมีซุปตาร์คนไหนบ้างคลิปนี้บอกหมดเลยครับคนแรกน้องแจ็ควิลเชียร์ครับผู้ชายคนนี้เติบโตมากับอะคาเดมี่ของอาร์เซนอลตั้งแต่อายุเก้าขวบเติบโตขึ้นเรื่อยๆจนได้รับการแต่งตั้งเป็นกัปตันทีมรุ่นอายุไม่เกินสิบหกปีครับช่วงซัมเมอร์ปี สองพันเจ็ด ตอนนั้นวิลเชียร์อายุสิบห้าลงเล่นในรายการแชมเปี้ยนยูธคัพที่มาเลเซียพร้อมกับสถาปนาตัวเองกลายเป็นกองกลางพรสวรรค์สูงนับตั้งแต่นั้นแต่ทว่าผลงานของทีมในรายการดังกล่าวกลับตกกันข้ามครับจบเพียงอันดับสามในรอบแบ่งกลุ่มพอกลับมาอังกฤษครับสตีฟโบกองหลังตำนานของอาร์เซนอลเนี่ยตอนนั้นเนี่ยดำรงตำแหน่งเป็นโค้ชทีมเยาวชนตัดสินใจดันเจ้าหนูวิลเชียร์ขึ้นไปเล่น ยู สิบแปด ที่อาร์เซนอลทันทีวิลเชียร์เองครับก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับใส่แอสตันวิลล่าตั้งแต่นัดแรกที่ประเดิมสนามแถมยังกดแฮตทริกใส่วัตฟอร์ดได้อีกและก็สามารถช่วยอาร์เซนอลคว้าแชมป์พรีเมียร์อะคาเดมี่กรุ๊ป เอ ได้สำเร็จซึ่งนอกจากผลงานทีมจะดีแล้วผลงานส่วนตัวเองก็ยอดเยี่ยมไม่แพ้กันครับเจ้าหนูวิลเชียร์ยิงไปสิบสามประตูจากสิบแปดนัดที่ลงสนามวัยสิบห้าปีแบกอายุกว่าสามปีอีกต่างหากเท่านั้นยังไม่พอครับเจ้าหนูวิลเชียร์ยังถูกเสนอชื่อให้เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมในรายการฟุตบอลเยาวชนเฟอร์โรรี่ครับด้วยผลงานสองประตูสองแอสซิสต์จากการลงสนามเพียงสามเกมเท่านั้นแถมเจ้าหนูวิลเชียร์ยังมีบทบาทสำคัญในการคว้าแชมป์ เอฟ เอ Youth ครับซึ่งเป็นรายการฟุตบอลเยาวชนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอังกฤษด้วยนะครับวันนั้นเนี่ยอาร์เซนอลตบลิเวอร์พูลนัดชิงชนะเลิศไปสองแมตช์สกอร์รวม หกสอง แมตช์แรกวิลเชียร์หนึ่งประตูและก็สองแอสซิสต์คว้ารางวัล Man of the Match ไปครองได้อีกด้วยครับซึ่งเรื่องทั้งหมดนี้ครับส่งผลให้เจ้าหนูแจ็ควิลเชียร์ได้ขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่ในซีซั่นถัดมาแต่ทว่าเส้นทางลูกหนังของเจ้าตัวก็จบลงแบบไม่สวยหรูเท่าไหร่ครับเพราะว่าอาการบาดเจ็บส่งผลให้เจ้าหนูวิลเชียร์ต้องแขวนสตั๊ดด้วยวัยเพียงแค่สามสิบเท่านั้นน่าเสียดายมากๆเลยคนที่สองครับเป็นเจ้าของฉายาคำว่า Baby Gold ซึ่งบอกเลยว่าเขาคนนี้คือไมเคิลโอเว่นชื่อนี้ไม่ได้มาเล่นๆครับโอเว่นฉายแววเด่นตั้งแต่สมัยวัยละอ่อนครับอายุแปดปีโอเว่นเนี่ยก็ได้รับเลือกให้เป็นผู้เล่น ยู สิบเอ็ด ของทีมโรงเรียนประถมดีไซน์แอเรียได้เป็นกัปตันทีมตั้งแต่อายุสิบเอ็ดเลยซึ่งเมื่อเจ้าตัวอายุสิบขวบครับผมก็สร้างปรากฏการณ์อันบ้าระห่ำขึ้นครับโดยในสมัยโอเว่นยังเด็กๆนะครับผมโอเว่นเขาสร้างปรากฏการณ์อันบ้าระห่ำขึ้นในประเทศครับด้วยการยิงเก้าสิบเจ็ดประตูในซีซั่นเดียวแซงหน้าสถิติของเอียนรัตตำนานทีมหงแดงแบบไม่เห็นฝุ่นที่ยี่สิบห้าประตูเท่านั้นยังไม่พอครับเจ้าหนูโอเว่นในวัยเด็กยังทำลายสถิติของแกรี่สปีดลงสนามรุ่น ยู สิบเอ็ด ทั้งสามซีซั่นตั้งแต่อายุแปดขวบโอ้โห อะไรมันจะขนาดไหนน่ะซึ่งหลังจากที่โอเว่นนะครับอายุได้สิบขวบปุ๊บคุณพ่อเนี่ยก็ได้นำตัวลูกชายหัวแก้วหัวแหวนรายนี้ไปฝากฝังกับทีมระดับเยาวชนอย่างโมอเล็กซานดาแม้ว่าวันนั้นเนี่ยเจ้าหนุ่มโอเว่นจะมีรูปร่างที่เล็กกว่าเด็กในรุ่นราวคราวเดียวกันแต่ด้วยพรสวรรค์ที่มันมากมีเหลือเกินนะครับทำให้โอเว่นกลายเป็นดาวเด่นซีซั่นแรกเจ้าหนูเบบี้โกรายนี้ตะบันตะข่ายไปแล้วสามสิบสี่ดอกขอบอกนะครับลงสนามแค่ยี่สิบสี่เด้อด้วยฟอร์มการเล่นที่ดูโดดเด่นเสียเหลือเกินครับทำให้ทีมดังในพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลายต่อหลายทีมส่งขนมจีบมาหวังจะเซ็นสัญญากับโอเว่นให้ได้แต่ท้ายที่สุดแล้วครับโอเว่นก็ตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมเยาวชนของลิเวอร์พูลโดยได้รับคำชักชวนจากสตีฟไฮเวย์หัวหน้าพัฒนาทีมเยาวชนของทีมหงแดงณเวลานั้นครับซึ่งก็ปรุ่งระเบิดแตกทัวร์นาเมนต์แจ้งเกิดไมเคิลโอเว่นมาอย่างเต็มตัวนั่นคือ เอฟ เอ Youth Cup ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ครับวันนั้นนะโอเว่นยิงแฮตทริกใส่แมนยูในรอบก่อนรองชนะเลิศยิงแฮตทริกอีกรอบกับพาเลซในเกมรอบรองแมตช์แรกแถมยังยิงอีกสองประตูในแมตช์ที่สองคิดภาพดูดิสามแมตช์แม่งยิงไปเท่าไหร่แล้วรอบชิงที่เจอกับเวสต์แฮมวันนั้นนะครับผมโอเว่นก็จัดไปอีกหนึ่งประตูสุดท้ายช่วยลิเวอร์พูลเป็นแชมป์รายการนี้ได้เป็นสมัยแรกของสโมสรหลังจากนั้นไม่นานทุกคนก็รู้ดีครับไมเคิลโอเว่นก็ก้าวขึ้นมาคว้ารางวัลบอลลงดอในปี สองพันหนึ่ง ด้วยวัยเพียงแค่ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นยังเป็นนักเตะอังกฤษคนสุดท้ายด้วยครับที่สามารถรับรางวัลดังกล่าวทุกวันนี้ยังไม่มีใครทำผลงานได้แบบโอเว่นอีกเลยคนที่สามครับไรอันกิกไรอันกิกเกิดในเวลอยู่อังกฤษตั้งแต่เจ็ดขวบตอนนั้นเนี่ยเขาเล่นกับทีมเยาวชนของสโมสรดีน เอฟ ซี ซึ่งนี่เป็นที่แรกที่เขาครับได้เรียนรู้วิชาลูกหนังเลยกุนซือคนแรกของเจ้าตัวก็คือเดนิสโคฟิลครับซึ่งเป็นแมวมองของแมนซิตี้ในวัย สิบสี่ ปีเนี่ยตอนนั้นไรอันกิกเกือบจะได้เซ็นสัญญากับทีมแมนซิตี้อยู่แล้วครับผมแต่โชคชะตาของเขาเนี่ยมันลิขิตมาให้เป็นซูเปอร์สตาร์ในโรงละครแห่งความฝันเท่านั้นด้วยพรสวรรค์ของเจ้าตัวครับเปล่งประกายเกินหน้าเกินตานักเตะรุ่นเดียวกันอย่างมากจนอเล็กเฟอร์กูสันครับถึงกับเดินทางไปเคาะประตูหน้าบ้านเพื่อเกลี้ยกล่อมให้กิ๊กมาเซ็นสัญญาเป็นนักเตะเยาวชนกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ได้และการตัดสินใจในครั้งนี้ของเซอร์อเล็กนับได้ว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีสุดเลยครับเพราะสุดท้ายเขาก็ซื้อใจไรอันกิ๊กได้กิ๊กทำผลงานได้อย่างโดดเด่นเป็นอย่างมากครับในทีมชุดเยาวชนได้รับปลอกแขนกัปตันทีมในนัดที่แมนยูเนี่ยนะครับผมสามารถคว้าชัยเหนือคริสตัลพาเลซในนัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ Youth Cup ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ได้และทีมชุดนั้นเนี่ยนะครับผมก็ก้าวขึ้นมาเป็นขุมกำลังทีมชุดใหญ่หรือที่มีชื่อเรียกอันโด่งดังว่า Class of เก้าสิบสอง นั่นเองครับซึ่งคงไม่มีใครครับปฏิเสธว่าไรอันกิ๊กเป็นหนึ่งในนักเตะที่ประสบความสำเร็จมากสุดของสโมสรแมนยูเจ้าตัวคนเดียวนะครับผมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไป สิบสาม สมัยและก็แชมป์อื่นๆอีกมากมายตลอดอาชีพการค้าแข่งเลยล่ะครับที่สี่เมสันกรีนวูดพ่อไม้เขียวของเราครับนี่คือเด็กชาวอังกฤษที่มีเชื้อสายแอฟริกันครับห้าขวบเท่านั้นนะฮะเจ้าตัวเริ่มเล่นฟุตบอลในระดับท้องถิ่นที่มีชื่อว่าเวสต์วูดจูเนียร์วันนั้นเนี่ยได้สร้างความประทับใจมากมายกับทีมงานแมวมองของแมนยู ก่อนที่กรีนวูดในวัย หก ขวบครับจะย้ายไปเข้าร่วมฝึกซ้อมในอะคาเดมี่ของปีศาจแดงทันทีได้ลงเล่นที่โรงเรียนแฮลิแฟกซ์ซึ่งนี่เป็นโรงเรียนที่พัฒนานักเตะระดับเยาวชนของสโมสรด้วยครับหลังจากที่น้องไม้เขียวฮะผ่านระดับอะคาเดมี่ของสโมสรมาแล้วครับกรีนวูดในวัย สิบหก ขวบได้ขึ้นมาเล่นในชุด ยู สิบแปด ของทีมพร้อมทั้งยังเป็นดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีกชุด ยู สิบแปด ด้วยผลงานกดไป สิบเจ็ด ประตูจากการลงสนาม ยี่สิบเอ็ด เกมนอกจากนี้ในปี สองพันสิบแปด ครับกรีนวูดยังได้รับเลือกให้เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมในรายการเยาวชน ไอ ที ซี จี Trophy ที่จัดขึ้นที่ฮอลแลนด์ด้วยครับด้วยการเอาชนะเรอัลมาดริดไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ในรอบชิงชนะเลิศนั่นแหละครับจึงทำให้ปี สองพันสิบแปด ปีต่อมาครับกรีนวูดถูกเรียกขึ้นทีมชุดใหญ่โดยวันนั้นครับกรีนวูดได้โอกาสอยู่กับทีมชุดใหญ่ไป สี่ นัดแต่ก็ยังไม่สามารถจะก้าวขึ้นมายึดพื้นที่ในทีมชุดใหญ่ได้ครับแต่ทว่าซีซั่นนั้นล่ะครับเขากลับทำผลงานในนามของทีมชุดเยาวชนออกมาได้แบบโคตรยอดเยี่ยมเปี่ยมคุณภาพยิงไปทั้งหมด ยี่สิบหก ประตูกับอีก แปด แอสซิสต์จากการลงสนามแค่ ยี่สิบหก นัดจนทำให้โอเลกุนนาโซชาครับกุนซือของทีมตอนนั้นไม่รอช้ารีบดึงขึ้นมาอยู่ทีมชุดใหญ่ทันทีและก็อย่างที่เรารู้กันครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด กรีนวูดมีคดีทำร้ายร่างกายแฟนสาวเกิดขึ้นส่งผลสุดท้ายครับเจ้าตัวไม่ได้ลงสนามไม่ได้โอกาสไม่ได้เสนอหน้าเลยหนึ่งปีเต็มจนสุดท้ายซีซั่นล่าสุดแมนยูก็ตัดสินใจตัดใจส่งกรีนวูดไปให้เกตาเฟ่ยืมตัวในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก่อนครับนับว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าเสียดายกับพรสวรรค์อันเปี่ยมล้นของพี่แก่จริงๆนั่นเนี่ยคนสุดท้ายซูเปอร์สตาร์ตลอดกาล The Great of All Time ลีโอเนล Messi ชื่อนี้ไม่ต้องสาธยายถึงความเก่งกาจเลยครับแต่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าการเดินทางของ Messi ในสมัยเป็นแข้งเยาวชนเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าไม่ง่ายอย่างที่หลายคนรู้มานะครับ Messi ตอนอายุ สิบ ขวบเนี่ยเขามีอาการที่ไม่เหมือนพวกเราเขามีอาการขาดฮอร์โมนการเจริญเติบโตจำเป็นต้องรับการรักษาอย่างเร่งด่วนไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาจะมีความสูงเพียง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เซนไปตลอดชีวิตแต่วันนั้นครับผู้ชายที่ชื่อว่ากาเลสราซักผู้บริหารด้านกีฬาของบาซ่าครับเห็นความสามารถของ Messi และพรสวรรค์ของ Messi แบบว่าปล่อยไปไม่ได้จริงๆสุดท้ายครับก็ตัดสินใจเซ็นสัญญากับ Messi ในทันทีครับซึ่งสัญญาฉบับแรกทุกคนรู้ดีอยู่แล้วหรืออาจจะได้ฟังมาแล้วครับมันเกิดขึ้นบนกระดาษเช็ดปากหรือกระดาษทิชชู่ของร้านอาหารที่ราซักนัดคุยกับพ่อของ Messi นั่นเองครับนั่นจึงกลายเป็นตำนานสัญญาผ้าเช็ดปากมาจนถึงปัจจุบันวันนี้เลยครับบาร์เซโลนาวันนั้นครับเสนอจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ทั้งหมดยังยินยอมให้ครอบครัวของ Messi เนี่ยมาตั้งถิ่นฐานซื้อบ้านให้ดูบ้านให้ในสเปนอีกด้วยนะครับแต่ในช่วงขวบปีแรกของบาร์ซ่าครับก็บอกเลยว่าไม่ง่ายครับ Messi ณวันนั้นยังไม่สามารถลงเล่นเกมเป็นทางการได้ครับเนื่องจากเป็นนักเตะเยาวชนต่างชาติที่ยังไม่ได้รับสัญชาติยุโรปจึงลงสนามได้เพียงในเกมกระชับมิตรเท่านั้นครับแต่พอ Messi อายุ สิบสี่ ปุ๊บการรักษาภาวะการเจริญเติบโตของเขาเนี่ยก็สำเร็จเสร็จสิ้น Messi ครับก็เลยได้กลายเป็นส่วนสำคัญของ Baby Dream Team และก็ถูกยกย่องให้ว่าเป็นทีมเยาวชนที่ดีสุดที่เคยมีมาที่บาร์เซโลนากันเลยทีเดียวปี ส สองพันสอง Messi ก็แจ้งเกิดอย่างเป็นทางการครับเป็นครั้งแรกที่ Messi ได้ลงสนามแบบเต็มซีซั่นแถมยังทำได้ สามสิบหก ประตูจากการลงสนามเพียง สามสิบ เกมของทีมเยาวชนบาร์เซโลนาณวันนั้นเจ้าหนู Messi มีส่วนช่วยบาร์ซ่าคว้าทริปเปิลแชมป์ประกอบไปด้วยแชมป์ลีกถ้วยเยาวชนสเปนและก็ถ้วยกาตาลันครับครับผมจนต่อมาปี สองพันสาม Messi ก็เลื่อนขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่รอมทัศนาเป็นผู้เล่นระดับจักรวาลคว้ารางวัลบัลลงดอร์ไป แปด สมัยมากที่สุดตลอดกาลในเวลาต่อมาเห็นไหมเห็นไหมทีนี้เราก็จะพอเห็นถึงความสำคัญของรายการฟุตบอลเยาวชนกันบ้างแล้วนะครับว่านักเตะระดับตัวท็อปเองเนี่ยทุกคนแหละฮะก็ต้องมีเส้นทางจุดเริ่มต้นมาจากรายการเยาวชนเหล่านี้ทั้งหมดและเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าแข้งตัวจิ๋วที่จะมาแข่งขันในศึกขอบสนามยังไงกันครับเนี่ยนะครับผมจะกลายมาเป็นผู้เล่นระดับท็อปกลายมาเป็นผู้เล่นของทีมชาติที่จะมาช่วยยกระดับทีมชาติไทยให้แข็งแกร่งขึ้นในอนาคตหวังว่าเราจะเจอช้างเผือกในรายการนี้รอเจอกันได้เลยนะจ๊ะ